วันนี้มาทำอะไรคะ
วิทยาศาสตร์ volcano
กล้องอยู่นี้ค่ะ <laughs> วิทยาศาสตร์ volcano หรอ ในกล่องนี้ที่หม่าม้าซื้อมาให้ สามารถทำตัว volcano ได้และก็หิมะน้ำแข็งได้ เราวันนี้จะทำอะไรก่อนดีคะ
พี่มันน้ำแข็ง
หิมะน้ำแข็ง ภูเขาไฟหิมะน้ำแข็ง ภูเขาหิมะน้ำแข็ง ภูเขาหิมะน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
โอเค ไหนมาดูอุปกรณ์กันก่อน อันดับแรกนะคะ อันนี้นะหม่าม้าจะให้ดูนะคะ จากกล่องอันนี้เนอะเขาก็จะมีบอกรายละเอียดนะคะว่า ในกล่องนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ ถ้าเราจะทำภูเขาไฟเนาะ เราจะต้องทำตามขั้นตอนแบบนี้ ถ้าเราจะทำ iceberg making นะคะ ก็จะต้องมีขั้นตอนแบบนี้นะคะ อ่า ซึ่งวันนี้นั้น นาซาเลือกที่จะทำ อ่า ทำอันนี้ก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ
ที่ค่ะ
วันนี้หม่าม้ากับนาซานะคะ จะมาทดลองวิทยาศาสตร์กัน เรามาทดลองอะไรกันดีลูก
ภูเขาไฟกับภูเขาน้ำแข็ง
ภูเขาไฟกับภูเขาน้ำแข็งพอดีหม่าม้าได้ซื้อตัวนี้มาทดลองดูนะคะ นาซาวันนี้จะทดลองอะไรก่อนดี นาซาจะทดลองตัวภูเขา
น้ำแข็งภูเขาน้ำแข็ง
จะเอาภูเขาน้ำแข็งก่อนนะคะ อันนี้นะก็จะมีวิธีการบอกอยู่ข้างหลังกล่องนะคะว่าเราจะทำอย่างไรบ้างเนาะ ก็จะมีส่วนประกอบต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูในกล่องใช่ไหมคะ อ่า แล้ววันนี้เราจะมาทำฝั่งนี้กันถูกไหมลูก ภูเขาน้ำแข็ง อ่ะ มา เรามาดูกันสิในกล่องมีอะไรกันบ้างคะ
ในกล่องจะมีแก้
แก้
ว
ว เออ
ภูเขา
อู้ ภูเขา
ตัวคนคน
ตัวคนคน
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดานะคะ ซองสีฟ้าเนาะ อ่า แล้วก็มีส่วนประกอบอื่นๆ อันนี้ซองสี
เขียว
เขียว แล้วก็ซองสี
ของสีสีเหลือง
เหลืองนะคะ
สีเอาไว้ทดลอง
อ่า สีเอาไว้ทดลองอันนี้เป็นสีแดงเนาะ
ช้อน
ช้อนนะคะ แล้ว แล้ว แล้วอีกอันนึง
ตัวที่ฉีดผสมอาหาร
ตัวที่มันฉีดสี ไม่ใช่สีผสมอาหารนะคะ <laughs> ถ้าสีผสมอาหารมันจะมีฉลากเขียนเลยว่าสามารถรับประทานได้นะคะ อันนี้ อันนี้ไม่มีเขียนนะคะ อันนี้เอาไว้ใช้ทดลองนะคะ อ่า เดี๋ยวเราดูกันนะคะ
หิมะอยู่ไหนอ่ะ ภูเขาหิมะอยู่ไหน
อยู่ไหนล่ะคะ
ภูเขาหิมะเหรอแล้วทำไมถึงไม่มีหิมะทำมาเนี่ย
อืม อ้าวทำไมถึงไม่มีล่ะคะ เพราะอะไรคะ
เรายังไม่ได้ทดลองเลย
ใช่ค่ะ เรายังไม่ได้ทดลองเลย
มามาเร็วๆหน่อยสิคะหนูจะได้ทดลองแล้ว
ว้าย โอเค
เหนื่อยก็ออกเลย
เดี๋ยวเบื้องต้นนะคะ หม่าม้าเนี่ยจะเอาตัวน้ำนะใส่เข้าไปนะคะ
อยู่นี่ อยู่นี่
เดี๋ยวนะคะ Fill the size of the power อ๋อ โอเค เอาใหม่นะคะ เริ่มต้นนะ เราจะใส่ตัวนี้นะคะ ไว้ที่ภูเขาก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำภูเขา
ภูเขาน้ำแข็ง
ภูเขาน้ำแข็ง อุ้ย ใส่ลงไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น
มันตายเบิดแล้ว
อ้าว ใส่เข้าไปอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย มันเริ่มพองขึ้นมาแล้วว่ะ อุ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว อุ้ย มาแล้ว ว้าว ภูเขาน้ำแข็งของเรา อู้หู ปึ๊บ
ยังไม่พอเอาน้ำเยอะๆเลย
น้ำเยอะๆเลย
อี
แล้วถ้ามามาใส่นี่เพิ่มสิ อืม อุ้ย เทนี่เลยดีไหมอ่ะ อุ้ย ว้าว
มันเยี่ยมใจเปิดแล้ว
มันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วว่ะ
เป็นเมฆเลย
นั่นน่ะสิ ว้าว ว้าย อยู่นี่ อยู่นี่ ภูเขาน้ำแข็งของเรา เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ว อู้หู
เหมือนเมฆเลย
มาใส่อีกสิ โอ้
เพื่อนๆดูสิมันกำลังเปิดขึ้นมาแล้วใหญ่เหมือนเมฆเลย
นั่นน่ะสิ เรามาดูกันดีกว่า
อู้เริ่มใหญ่แล้ว
ว้าว มันใหญ่ขึ้นมาแล้ว มายกให้เพื่อนๆดูก่อน ดูสิ อุ้
เริ่มเท
ย
เล
ว้าว มันออกมาแล้ว อ่ามาเพิ่มน้ำให้นะคะ
เทเลยนะ
อ่าเทเลยค่อยๆเทนะคะ ว้าว กลายเป็นภูเขา <laughs> โอ้โห
จะเอาภูเขาไฟด้วย
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเคลียร์โต๊ะกันแล้วก็มาดูภูเขาไฟกันโอเคไหม
โอเค
เย้ไปดูกันจ้า